วัสดีค่ะตอนนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าที่ข้างบ้านลุงพลเขากำลังจะทำอะไรกันนะคะโอ้มีช้างด้วยนะคะช้างสองตัว ช้าง รอต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะเพาะโป้ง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 นะคะนี่นะคะลุงก็กำลัง ส่องดูอะไรไม่รู้นะคะ
น้อยลองยกดูครับว่าเป็นไงครับเบาไหม
ยกโอ้ยโอ้ย อ๋อเอาเอาเอา จะหล่นไหมเนี่ย เอาอันนี้ออกเนาะเชื่อม
อ่าสุดยอด อ้าวหมดคำเลย
สวัสดีค่ะ
น้องแนนคนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็พี่ๆก็เออลุงพลก็กำลัง
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
เก็บสถานที่นะคะ
เข้าใกล้ไม่ได้เลยเด็กใกล้ๆ
อ๋อหมุน
อืมมันตีกัน
บ้านนอกเด้อนะจ๊ะ พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว โอ้ ดูบรรยากาศ ด้านนอกๆกันบ้างนะคะ ข้างๆลุง ข้างๆบ้านนะคะ ลุงกำลังเก็บสถานที่นะคะเดี๋ยวให้ดูรอบๆดีกว่า มันร้อนมากเลย
ยังไม่เขาเชียร์เหรอ
เจสวัสดีค่ะ
เออเมื่อกี้มีการตีเหล็ก ใส่ให้ชม
อยู่ตรงนี้ก็ค่อยยังชั่วนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะฝากอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะเนาะ
จะเปิดยังไงดีพี่ไม่เห็นนักข่าว